สวัสดีครับวันนี้ช่องปาร์คอนิเมะนะอยู่ผมปาร์คนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กับสัพยุทธ์เล่มที่37บทที่22 24นะครับพิชิตเพลิงมารตอนที่3นะครับ กำปั้นขนาดเท่าภูเขาชกเปี้ยงบนม่านแสงสีทองกระแสลมสุดสยองซัด ห้วงอากาศในรัศมี10ฟุตเนี่ยแตกสลายเป็นความมืดดำผืนหนึ่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว โอสถผนวกฟ้าบรรพจารย์หอคอยโอสถเนี่ยกระดกปลายนิ้วน้ำเสียงเขาเรียกว่าน้ำเลือดสีเขียวข้นหยดหนึ่งเนี่ยผุดซึมมาจากรูขุมขนในสี เขียวข้นนั้นเนี่ยยังวาบเขาเรียกว่า วาบวาบนะครับเขาเรียกว่าเงาวาบแล้วกัน ด้วยประกายสีทองทันทีที่เลือดสีเขียวนะครับเข้มหยดนี้เนี่ยหลุดล่วงมาจากร่างบรรพจารย์หอคอยโอสถลอยริ้วไปทางเทวรูปเพลิงมาร ขณะที่มันลอยริ้วเนี่ยขนาดของมันเนี่ยขยายใหญ่ตลอดเวลาชั่วหายใจเนี่ยเข้าออก 2-3 รอบกลายเป็นดวงแสงสีเขียวข้นขนาดพันฟุต ดวงแสงเนี่ยชักนำกลิ่นหอมฟุ้งนะครับหอบหนึ่งเนี่ยวาดผ่านนภาอากาศสุดท้ายเนี่ยพุ่งชนทรวงอก เทวรูปทรงเทพเขาเรียกว่าทรงเพลิงมารเต็มแรงทันใดเนี่ยดวงแสงแผ่กระจายออกเพียงเห็นเทวรูปเพลิงมารเนี่ยถึงกับหลอมละลายไปกว่าครึ่ง <coughs> พลังฝีมือของปีศาจเฒ่านี้ร้ายกาจขึ้นทุกวันแม้แต่เทวรูปเพลิงมารยังหลอมละลายได้แรเห็นฉากนี้เนี่ยในดวงตาของผู้เฒ่า หุ่นมัวเนี่ยตรงที่ไกลนะพันปรากฏแววแบบเคร่งขรึมวูบนึงเลย เทวรูปเพลิงมารเนี่ยเสียหายอย่างหนักสร้างความเดือดดาลแก่เพลิงมารพิสูจน์ ดังคำว่าสรรพสิ่งมีเสริมมีขม ร่างเดิมของบรรพจารย์หอคอยโอสถคือโอสถ1เม็ด ตามหลักแล้วเนี่ยควรขยาย หรือขยาดไฟวิเศษอย่างมันเนี่ยถึงที่สุดนะครับถึงจะถูกต้องนะครับ แต่หลังจากพลังฝีมือของบรรพจารย์หอคอยโอสถเพิ่มสูงขึ้นในร่าง กลับเกิดการกลายพันธุ์ถึงขั้นมีสรรพคุณในการข่ม กับสิ่งของจำพวกไฟวิเศษโดยเฉพาะ การข่มกับชนิดนี้ทำให้เพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ยได้แต่รับความกดดันมหาศาล <coughs> ปีศาจเฒ่าวันนี้ใครกล้าขวางทางข้าจะหลอมมันทั้งเป็น เจ้ามีร่างเดิมเป็นโอสถข้าอยากดูเช่นกันถ้าโดนหลอมอีกรอบเจ้าจะกลายเป็นตัวอะไร เพลิงมารบัวพิสูจน์เนี่ยแหงนหน้าแบบคำรามร่างพันทะยานขึ้นฟ้าเส้นอัคคีสีขาวนมเนี่ยมากมายฉีดพุ่งออก จนทั่วห้วงมิติเพลิงมาร ค่ายกลบรรพการหลอมนภาปรากฏ คอยหลังเส้นอัคคีเหล่านี้เนี่ยยิงเข้าส่วนลึกของห้วงมิติเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เปล่งเสียงตวาดลั่น ทันใดในห้วงมิติมีเสียงแบบคึกคักแผ่ดังจากนั้นเนี่ยสูงชนแรเห็นค่ายกล อัคคีขนาดใหญ่มหึมาหลายสิบหมื่นฟุตค่อยๆผุดซึมออกมาจากความเวิ้งว้างกลาง ฟ้านะครับ ค่ายขณะค่ายกลบนฟ้าเนี่ยปรากฏขึ้นทะเลหินหนืดเบื้องล่างที่ไร้จุดสิ้นสุดก็พลันพุ่งพล่านปั่นป่วนสุดท้ายถึงกับปรากฏค่ายกลอัคคีขนาดมหึมาท่ามกลางสายตาสะเทือนขวัญของฝูงชน ขณะค่ายกลนะครับปรากฏขึ้นทั้งด้านบนและด้านล่างบรรพจารย์หอคอยโอสถผู้เฒ่าหุนมัว หน้าเสียนะครับในคือแบบ หน้าเนี่ยเสียในพริบตาเลยนะฮ่าฮ่าปีศาจเฒ่าคิดไม่ถึงละมังค่ายกลตาผนึกที่จริงเหรียญเหล่าเซอจัดสร้างกับมือสุดท้ายกลับตกเป็นของข้าเวลาหลายพันปีนี้ข้าร่วงรู้เคล็ดลับของมันมานานแล้วในห้วงมิติเพลิงมารแห่งนี้ใครยังต่อต้านข้าได้ค่ายกลที่โอบคุมเนี่ยพระสุธาอากาศหมุนวนเอื่อยๆเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เนี่ยแหงนหน้าหัวเราะเสียงดังลั่น คราวนี้ยุ่งกันใหญ่แล้วฝูงชนต่างสูดหายใจเย็นนะค่ายกลนี้น่ากลัวเช่นนี้เทียบกับค่ายกลตาข่าย ฟ้าผนึกปีศาจของประมุขตำหนักเจตพูดเนี่ยยังแข็งแกร่งกว่าไม่รู้กี่เท่า พวกเจอเหยียนเนี่ยมองดูค่ายกลขนาดมหึมาบนฟ้าและบนทะเลเพลิงด้วยสีหน้าแบบ นะครับตึงเครียดในใจเนี่ยสะทกสะท้านพวกเขารู้สึกได้แค่ค่ายกลนี้มีพลังร้นกระชอกออกมาเล็กน้อยก็สามารถฆ่าล้างพวกเขาได้แล้วทว่าขณะที่ฝูงชนสีหน้าแปรเปลี่ยนรุนแรงเพราะสถานการณ์กับตาลปัตรนี้เสี่ยวเหยียนกับยกสองมือกุมหน้าผากชั่วขณะนี้เนี่ยดวงแสงประหลาดในหัวจู่ๆกระตุกทีจนน่าตกใจและในความสั่นไหวนั้นคล้ายมีบางอย่างกำลังจะตื่นฟื้นขึ้นมา ค่ายกลที่ปิดฟ้าบังตะวันปันหนึ่งอ่างไฟขนาดมหึมาสองใบครอบครองทั้งบนร่างห้วงมิติผืนนี้และพวกเสี่ยวเหยียนก็ไม่ต่างจากฝูงมดในอ่างยักษ์ใบหนึ่งนะครับ สองใบ ไร้ความสลักเขาเรียกว่าสลักสำคัญแม้แต่น้อย มันถึงกับสามารถควบคุมค่ายกลจริงเหรียญเหล่าเซิงจัดสร้างไว้ ผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยมองดูเพลิงพลิกผันนะครับอย่าง แบบว่าเขาเรียกเหตุการณ์พลิกผันในอย่างไม่น่าเชื่อสายตาอึดใจถัดมาเนี่ยพันคืนสติรีบหันไปยังอุโมงค์ห้วงมิติที่หมุนวนเอื่อยๆไกลออกไปตรงนั้นเนี่ยนั่นคือเส้นทางที่ทะลุถึงทวีปมัชฌิมรีบถอนตัว แววตาวูบไหวของผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยถลาร่างนำหน้าไปยังอุโมงค์นั้นโดยไม่รอช้าค่ายกลในนี้นะครับจริงแหละเราเซอร์เนี่ยเป็นผู้จัดสร้าง ผู้แข่งกล้าระดับยอดยุทธที่แม้แต่ประมุขตำหนักเจตพูดยังเคยยอมรับว่าสู้ไม่ได้ท่านนั้น ต่อให้ร่วงลับไปนานแล้วแต่ชื่อเสียงอันเกรียงไกรยังคงสลักแน่นในใจของผู้คนไม่สั่นคลอน เห็นผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยถลาล่างเนี่ยพวกประมุขตำหนักเจตพูดเนี่ยสามคน รีรอเล็กน้อยตามด้วยกัดฟันไล่ตามไปอย่างไม่สู้เต็มใจนะครับผู้เฒ่าหุ่นมัวแก่งกล้าปานนั้นตอนนี้ยังเตลิดหนีราวกับสุนัขไร้บ้านดูท่าค่ายกลนี้ น่ากลัวสุดขีดจริงๆ ผู้เฒ่าหุ่นมัวบึ่งหนีก่อนใครสร้างความตื่นผวาแก่คนอื่นๆอย่างไม่ต้องสงสัยแม้กระทั่งพวกผู้อาวุโสตระกูลบรรพกาลต่างๆนะครับหลังชั่งใจเล็กน้อยก็กัดฟันติดตามไปจริงอยู่เพลิงมารบริสุทธิ์มีความเย้ายวนใจสูงมากแต่นั้นก็ต้อง มีชีวิตเนี่ยไปเสวยสุขด้วยนะครับถ้าไม่มีชีวิตไปเนี่ยมันก็เท่ากับว่าไร้ค่า พวกควินเอ๋อเนี่ยแรเห็นฉากนี้ก็ขมวดคิ้วหันไปมองเสี่ยวเหยียนกลับเห็นเสี่ยวเหยียนกำลังกุมหน้าผากคล้ายกำลังเจ็บปวดพี่เสี่ยวเหยียนท่านเป็นอะไรไปเห็นท่าทางเสี่ยวเหยียนเนี่ยควินเอ๋อเนี่ยร้องถามแบบเสียงตระหนกพวกเราก็ไปเถอะเสี่ยวเหยียนเนี่ยกัดฟันกล่าวความผันผวนรุนแรงในหัวทำให้จิตวิญญาณของเขาเนี่ยถ่ายทอดความรู้สึกแบบวิงเวียนออกมาเป็นพักๆแม้เขาไม่ชัดเจนถึงประวัติของค่ายกลนี้แต่กลับรู้สึกได้ว่าพลังทำลายล้างที่พุ่งพล่านอยู่นี้หากแพร่กระจายออกไปคนในนี้เนี่ยจะวอดวายไม่เหลือฮ่าฮ่าตอนนี้คิดหนีสายไปแล้วข้าจะหลอมพวกเจ้าทุกคนให้เป็นทาสอัคคีของข้าเพราะว่าเสี่ยวเหยียนเพิ่งขาดคำเพลิงมารบริสุทธิ์ที่อยู่สูงขึ้นไปในนับหมื่นฟุตเนี่ยกลับแหงนหน้าหัวเราะอย่างคุ้มข้างยกนิ้วจิ้มนะเบาๆและตรงตำแหน่งอุโมงค์ห้วงอากาศค่ายกลเบื้องล่างก็ฉีกนะครับพ่นลำแสงอัคคีหินหนืดเนี่ยสีขาวนมนะครับออกไปเสียงดังชู รำอัคคีโจมตีนะครับด้วยสภาพ ฟ้าฟาดอุโมงค์พังนะพินาศในบันดาลร่างของผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยปรากฏขึ้นก่อนอุโมงค์เนี่ยจะสลายไปสีหน้าเคร่งเครียดนะครับ จัดเพลิงมารบริสุทธิ์ท่าทางจะไม่ยอมละเว้นใครแม้แต่คนเดียว ทำอย่างไรดีพวกตำหนักเจตพูดเนี่ยที่ไล่หลังมาติดๆเนี่ยนะครับขมวดคิ้วร้องถามข้าจะไม่รู้หรือ ห้วงมิติเพลิงมารนี้จริงเหรียญเหล่าเซอร์เป็นคนสร้างขึ้นเขาได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่เข้าใกล้ระดับเจ้าจักรวาลมากที่สุดของยุคนั้น ห้วงมิติที่เขาสร้างทั่วทั้งทวีปมัชฉิมเนี่ยยังไม่มีใครบุกเข้ามาได้โดยไม่ผ่านอุโมงค์ ผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยกล่าวด้วยสีหน้าแบบ โอ้โหเขาเรียกว่ากลัวนะครับ หรือได้แต่รอความตายรองประมุขตำหนักเจตผู้เนี่ยกล่าวต้องการชีวิตพวกเราไงเลยง่ายดายปานนั้นผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยแคนหัวเราะคำหนึ่ง ตามด้วยนะครับกอกตาเนี่ยไปทางบรรพจารย์หอคอยโอสถตะโกนเสียงดังลั่นประสานกำลังดีหรือไม่ตอนนี้แบบมันควบคุมค่ายกลเพลิงมารไว้หมดแล้วลำพังเจ้าคนเดียวไม่มีทางสู้มันได้แน่ ค่ายกลหลอมรวมนภาแบ่งเป็นสองด้านฟ้ากับดินข้าจัดการค่ายกลฟ้าส่วนค่ายกลดินก็มอบให้เจ้า สำหรับความนะครับความกลับก่อนเนี่ยของ ผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยบรรพจารย์หอคอยโอสถไม่มีเวลาไปคิดเล็กน้อยไปคิดเล็กไปคิดน้อย ยามนั้นตะโกนบอกเสียงเครียดเลยนะครับตกลงเสี่ยวเฉินเนี่ยดารุณีน้อยมังกรสุญญตภพ กูหนานไห่พวกเจ้าสามคนเนี่ยออกโรงพร้อมข้ารับมือค่ายกลบรรพจารย์หอคอยโอสถเนี่ยหันมาสั่งพวกเสี่ยวเฉินนะครับสามคนเบาๆ ช่วงวิกฤตเป็นตายเช่นนี้เนี่ยไม่มีเวลาให้ใครให้ใครควรมากนักอุโมงค์พ่วงอากาศถูกเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ลบทิ้งไปแล้วหากไม่ร่วมแรงต้านภัย พวกเรานะครับทุกคนจะต้องถูกหลอมเป็นธาตุอัคคีของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ยามนั้นเนี่ย ทั้งสามนะผงกศีรษะปาดล่างถึงข้างกายบรรพจารย์หอคอยโอสถทันที ขณะบรรพจารย์หอคอยโอสถเนี่ยระดมพลผู้เฒ่าขุนมัวก็รวบรวมผู้แข่งกล้าระดับเทพยุทธ์4ดาวคนอื่นๆให้ได้มากที่สุดแม้พวกเขาไม่ชอบพฤติกรรมผู้เฒ่าขุนมัวอยู่บ้าง แต่เวลานี้ไม่สะดวกไปถือสาหาความรักชีวิตสำคัญกว่า ตั๊กแตนขวางรถถ้าค่ายกลที่เขาจัดสร้างขึ้นถูกแมว สามขานะครับอย่างพวกเจ้าเนี่ยทำลายได้ข้าจะถูกขังอยู่ที่นี่เป็นพันปีหรือ เห็นความเคลื่อนไหวของพวกบรรพจารย์หอคอยโอสถเนี่ยเพลิงมารบริสุทธิ์กับแคนหัวเราะเย้ยหยัน ตามด้วยแววตาแบบวาวโรดท่ามือเนี่ยสลับพันค่ายกลที่ ครอบคลุมพระสุธาอากาศก็พันหมุนเอื่อยๆราวกับโม่หิน คอยหลังการหมุนวนนะของค่ายกลพลังงานพระสุธาอากาศนี้เนี่ยจู่ๆปั่นป่วนรุนแรง ผู้แข็งกล้าจำนวนหนึ่งที่พลังฝีมือบรรลุถึงระดับเทพยุทธ หน้าซีดกันทันใดบางคนเนี่ยถึงขั้นกระอักเลือดค่ายกลนี้ยังไม่ทันเปิดฉากโจมตีก็มีคนทนทานไม่ไหวแล้วจึงเหลือเหล่าเซอร์สมกับฉายาเทพมารโดยแท้ ค่ายกลบรรพการหลอมนภาหลอมฟ้าเป็นธาตุ ร่างของเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เนี่ยลอยคว้างกลางอากาศ พลังเพลิงสีขาวนมทะลักทลายจากในกายมหาศาลแล้วกอกใส่ค่ายกลจนหมดนะครับ ดังเปี้ยงสิ้นเสียงตวาดพระสุธาอากาศสะเทือนเลือนลั่นวงแสงสีขาวนมวงหนึ่งแผ่ขยายจากจุดศูนย์กลางของค่ายกลสุดท้ายรวมตัวเป็นลำแสงสี ขาวนมขนาดพันฟุตสายหนึ่งภายในลำแสงนะครับบรรจุพลังทำลายล้างเต็มเปี่ยมล้อม เพลิงมารบัวพิสุทธิ์ปั้นหน้าดุเหี้ยมพันเนี่ยชี้มือนะครับลงไปค่ายกลฟ้าและค่ายกลดินสั่นกระตุกรุนแรงตามด้วยลำแสงสีขาวนม 2-3 สายนะครับพวยพุ่งออกมาราวกับน้ำพุ และเป้าหมายของมันเนี่ยกลับเล็งไปที่บรรพจารย์หอคอยโอสถและผู้เฒ่าขุนมัว ลงมือพร้อมกัน เห็นสภาพโจมตีที่ฮาฤโหดสุดขีดของฝ่ายตรงข้ามต่อให้เป็นผู้แข็งกล้าอย่างบรรพจารย์หอคอยโอสถยังต้องตีหน้าเครียดจัด เสียงตวาดสั่งน้ำเสียงสีเขียวปนทองหยดหนึ่งเนี่ยพุ่งพรวดจากปลายนิ้วพริบตาเดียวกลายเป็นคลื่นพลังมหาศาล หลายพันฟุตเนี่ย พกพากลิ่นโอสถหอมฟุ้งเนี่ยแผ่กระจายส่วนพวกเสี่ยวเฉินด้านข้างก็สำแดงปานยุทธแข็งกล้าด้วยสีหน้าแบบขึงขัง ตามหลังด้วยนะครับแสงโลหิตหยดนั้นติดโถมไทยเขาเรียกโถมทะยานเข้าใส่ลำแสงสีขาวนมที่พุ่งถลาลงมา จากด้านล่างพวกผู้เฒ่าขุนมัวต่างสำแดงท่าร่างเป็นการใหญ่รวมพลังแห่งมวลชนพุ่งออกไปประจันหน้ากับลำแสงสายนั้น ตูมตูมการพระในเสี้ยวขณะก่อเกิดเป็นเสียงกัมปนาท นะครับสนั่นฟ้าทะเลหนืดเบื้องล่างถูกอัดกระแทกเป็นแหล่งลึกขนาดหลายหมื่นฟุตเลยแหละ หินหนืดในนั้นเนี่ยถูกผลักไสนะครับออกไปไกลลิบฮ่าฮ่าเจ้าพวกดันทุรังร้อม บนนภาอากาศดวงตาเพลิงมารบัวพิสุทธิ์เนี่ยวูบไหวด้วยประกายสีแดงท่าทางเหมือนคลุ้มคลั่งสองมือกดลงเบื้องล่างเต็มแรงดวงแสงสีโลหิตที่ต้านไว้อย่างสุดฤทธิ์และสกัดกั้นยับยั้งของผู้เฒ่า ขุนมัวเนี่ยด้านล่างเนี่ยถูกถล่มยับเยินพร้อมกับหนึ่งเสียงดังพึบ ทำลายสิ่งกีดขวางเรียบร้อยลำแสงสองสายพุ่งแหวกอากาศด้วย ความเร็วชวนสะพรึงสุดท้ายเนี่ยไล่ตามบรรพจารย์หอคอยโอสถแล้วพวกผู้เฒ่าขุนมัวไปปะทะกลางน่านฟ้าผืนนี้นะครับเสียงดังตุ้มบนท้องฟ้าไกลโพ้นเพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ยดูจุดศูนย์กลางของการนะครับพุ่งชนเปลวเพลิงเนี่ยสาดกระจายเป็นวงกว้างถึง10,000 ฟุตอดจะแหงนหน้ารั่นหัวเราะมิได้ใครก็อย่าหมายขัดขวางการไปอิสระของเขา เพลิงมารบริสุทธิ์เจ้าคิดว่าแค่นี้ก็ทำลายข้าได้แล้วหรือข้าคือของวิเศษฟ้าดินย่อมมีฟ้าดินปกปักรักษาฮ่าฮ่าฮ่า เพราะว่าเสียงหัวเราะดำรงอยู่ไม่นานเพลิงมารบริสุทธิ์ค่อยๆคืนสู่ความเยือกเย็น หันก้มหน้าลง สายตาเนี่ยสะกดนิ่งตรงจุดบรรจบนะของลำแสงด้านล่างมันรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายจำพวกมากจำนวนมากนะครับยังไม่ตายเป็นไปได้อย่างไรเปลวเพลิงสีขาวนวลนะครับอบอวล นภากาอากาศจากนั้นค่อยๆจางหายและคอยหลังการมอดมารายของเปลวไฟเนี่ยดวงแสงอ่อนนะครับจางดวงหนึ่งเนี่ยปรากฏขึ้น บนเส้นสายตาของเพลิงมารบริสุทธิ์ในดวงแสงนั้นก็คือบรรพจารย์หอคอยโอสถ ผู้เฒ่าหุ่นมัวและคนอื่นๆพวกเขาแลดู กระเซาะกระเซิงก็จริงแต่จากสภาพที่เห็นกลับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด ยามนี้ไม่เพียงเพลิงมารบริสุทธิ์แม้แต่พวกบรรพจารย์หอคอยโอสถ มองดูดวงแสงนั้นเนี่ยอย่างตื่นตะลึงดวงแสงนั้นแลดูอ่อนจางกับต้านรับกระห้าโจมตีระดับทำลายล้างของเทพยุทธ์6ดาวผู้หนึ่งได้นี่คือ ฝูงชนมองหน้ากันอย่างมึนงงไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่เสี่ยวเหยียนทว่าชั่วขณะที่ทุกคนเนี่ยค้างคาใจควินเอ๋อเนี่ยกลับร้องเรียกเสียงนะครับ ตนกสายตาทุกคู่เนี่ยหันควับกลับเห็นเสี่ยวเหยียนเนี่ยตอนนี้คล้ายตกสู่สภาวะแบบหลับลึก แต่ร่างกายของเขาเนี่ยกลับเปล่งรัศมีจางๆคล้ายอาทิตย์ทรงกลมนะครับมวลแสงเนี่ยค่อยๆรวมตัวกันนอกร่างกายเขาสุดท้ายถึงกับกลายเป็นเงาคนผ้าพรางสายหนึ่ง เพลิงมารบัวพิสุทธิ์ ทันทีที่เงาคนนั้นปรากฏฝูงชนนะอุทานตกใจผุด พันนะครับถอยกายแบบจ้าระวันเพราะรูปลักษณ์ของเงาคนนั้นนะครับเหมือนกับเพลิงมารบัวพิสุทธิ์ไม่มีผิด ไม่ใช่เพลิงมารบัวพิสุทธิ์เป็นจริงเหลือเหล่าเซอร์ บรรพจารย์หอคอยโอสถเนี่ยจ้องมองเงาร่างที่ครอบคลุมนอกกายนะของเซียวเหยียนด้วยแววตาแบบอัศจรรย์ใจพันผงเสียงตนกเมื่อสัมผัสได้มีถึงอะไรบางอย่าง ได้ยินประโยชน์นั้นเนี่ยคนทุกคนแทบจะหัน หนังศีรษะเนี่ยเขาเรียกว่าแทบจะหนังศีรษะเนี่ยระเบิดทันทีผู้แข่งกล้าระดับยอดสุดที่ร่วงลับไปแล้วหลายพันปี จะมาปรากฏขึ้นบนร่างของเสี่ยวเหยียนได้อย่างไรนะครับ ขณะทุกคนเนี่ยแตกตื่นตกใจเสี่ยวเหยียนก็หลับแน่น แนบกับร่างครับกระตุกเล็กน้อยตามด้วยลืมตาขึ้นช้าๆแต่ทว่าดวงตาดำจัดคู่นั้นกลับเปลี่ยนเป็นสีขาวนมนะครับเขาค่อยๆแบบขี้สายตาใครก็ตามที่ถูกสายตาเขาเนี่ยกวาดผ่านแม้แต่ผู้แข่งกล้าระดับผู้เฒ่าหุ่นมัวนะก็ยังเกิดความรู้สึกอยากจะกราบไหว้บูชาอย่างห้ามใจไม่อยู่ จิงเหลียนเหล่าเซอร์ผู้แข็งกล้าที่ได้ชื่อว่าเข้าใกล้ระดับเจ้าจักรวาลยุทธมากที่สุดในยุคนั้นถึงกลับมาเผยโฉมอีกครั้งในลักษณะนี้ นี่มันอะไรกัน พวกควินเอ๋อเนี่ยตะลึงนะครับมองเสี่ยวเหยียนที่ถูก ก็คือจ้องเขม็งเงามายาสายนั้นที่ห่อหุ้มร่างกายเสี่ยวเหยียนจริงเนี่ยเหล่าเซอร์ในตำนานชั้นไหนอยู่ในร่างกายของเสี่ยวเหยียนได้ต้องเกี่ยวกับแผนที่โบราณนั้นแน่ เหล่าเฉินเนี่ยขมวดคิ้วแน่นนะครับพลันฉุดคิดขึ้นมาได้ถ้าบอกว่าเสี่ยวเหยียนเกี่ยวข้องอะไรกับจิงเหรียญเหล่าเซอร์นั่นก็มีแค่แผนที่โบราณเหล่านั้นเสี่ยวเหยียนตามเก็บรวบรวมชิ้นส่วนแผนที่โบราณมานานหลายปีกว่าจะคบกับได้รับแค่ความลับซึ่งไม่นับว่าเป็นความลับอันใด แต่เหล่าเฉินจำได้แม่นหลังรวบรวมแผ่นโบราณครบทั้ง4ส่วนเคยมีดวงแสงเจาะเข้าไปในห่วงเสี่ยวเหยียน ไม่แน่ว่าเจ้าดวงแสงนั้นก็คือต้นตอที่ทำให้เสี่ยวเหยียนเนี่ยเกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้น ทำอย่างไรดีควินเอ๋อเนี่ยกล่าวเสียงร้อนรนจริงเหรียญเหล่าเซอร์ผู้นี้ไม่ทราบเป็นคนดีหรือคนชั่วแต่เขายึดครองร่างกายของเสี่ยวเหยียนหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอันใดคนที่ประสบ ความเสียหายสูงสุดก็คือเสี่ยวเหยียนอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องกลัวเขาออกโรงช่วยพวกเราทั้งหมดคิดว่าคงไม่มีเจตนาร้ายเป้าหมายของเขาน่าจะอยู่ที่เพลิงมารบัวพิสุทธิ์บรรพจารย์หอคอยโอสถบอกเจ้าเด็กนี่ดึงดูดจิงเหรียญเหล่าเซอร์มาได้อย่างไรและนั่นก็ไม่คล้ายร่างวิญญาณด้วยกลับเหมือนเงาซ้อนมากกว่าแต่เงาซ้อน ท่านไหนยังมีพละกำลังที่ยิ่งใหญ่ปานนี้จริงแล้วเหล่าเซอร์นี่ร้ายกาจสมคำล่ำลือจริงๆ พวกผู้เฒ่าหุ่นมัวเนี่ยสะกดสายตานะบนร่างเสี่ยวเหยียนขณะนึกในใจแต่ละคนคุ้นคิดกันไปต่างๆนานาเสี่ยวเหยียนที่ถูกจริงเหรียญเหล่าเซอร์เนี่ยสิงร่างกับเงยหน้าขึ้นช้าๆแขนเสื้อเนี่ยสะบัดวูบ โคมสีนะครับแสงสีขาวขุ่นมัวเนี่ย หนึ่งก็ค่อยๆแผ่กว้างออกไปดวงตาสีขาวมองดูเพลิงมารบริสุทธิ์กลางเวหาจริงเหรียญเหล่าเซอร์เป็นไปไม่ได้เจ้ายังมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ทั่วขณะที่โคมแสงเนี่ยแผ่ขยายเพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ยบนฟ้านะครับพุ่งสายตามาที่เสี่ยวเหยียนเมื่อแลเห็นเงาคนนะครับสายนั้นบนกายเนื้อของฝ่ายหลัง พันหัวใจเต้นระสับระส่ายนะครับคืนข้าง เพนเขาเรียกว่าเสียงเนี่ยแผ่อันตื่นตระหนก นะครับ คนไม่อยากจะเชื่อดังขึ้นแบบว่าเหมือนคนที่ไม่เชื่อในสายตาว่ามีอะไรมันโผล่ขึ้นมาจริงๆอะนะ ถูกปิดผนึกมาตั้งนานดูเหมือนมิได้ขัดเกลาความดุร้ายป่าเถื่อนของเจ้าแม้แต่น้อย เสี่ยวเหยียนเนี่ยจ้องมองเพลิงมารบริสุทธิ์เสียงเฉยชาที่คล้ายใกล้จะไกลก็ไม่ใกล้จะใกล้ก็ไม่ค่อยถ่ายทอดออกมาจากปากสุดท้ายเนี่ยกล้องสะท้อนทั่วห้วงมิติผืนนี้ ในเสียงนั้นยังเผยความน่าเกรงขามที่บรรดาให้ฟ้าดินเนี่ยสะท้านสะเทือนบัดซบจริงเหรียญเราเซอเจ้าคนเนรคุณไม่มีค่าเจ้าหรือจะมีความสำเร็จระดับนั้นข้าช่วยเจ้าตั้งมากมายสุดท้ายเจ้ากลับคุมขังข้าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าสุดท้ายก็ถูกข้าแว้งกัดถึงตาย เพลิงมารบัววิสุทธ์เนี่ยถลึงมองนะครับเซียวเหยียนยังดุดันหัวเราะกล่าวราวกับเสียสติท่าทางนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าต้องการระบายความอับอั้นคับแค้นที่ท่วมท้นเนี่ยในใจออกมาจนหมดสิ้น เจ้าดุร้ายป่าเถื่อนเช่นนี้ข้ามีส่วนรับผิดชอบแต่เพลิงมาร มีพลังทำลายล้างรุนแรงเหลือเกินหากปล่อยให้เจ้าหลุดออกไปจะกลายเป็นภัยมหันต์แก่มนุษย์นะครับเสี่ยวเหยียนเนี่ยสายหน้าเนิบๆพลางกล่าวคือก็แค่ร่างเงายังกล้าทำของต่อหน้าข้าคิดว่าตัวเองเนี่ยยังเป็นจริงเหลือเหล่าเซอร์ที่บัญชาลมฝนได้เหมือนปีนั้นหรือ เพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ย ถลึงเขาเรียกว่าจ้องมองนะครับเสี่ยวเหยียนอย่างเกียดชังพันเนี่ยสลับท่ามือค่ายกลอัคคีขนาดนะครับมโหฬารทั่วทั้งฟ้าเนี่ยบนดินนะครับหมุนเวียนเขาเรียกว่าท้องฟ้าแล้วก็บนดินเนี่ยหมุนเวียนอีกครั้งค่ายกลนี้เจ้าเป็นคนสร้างเองกับมือวันนี้จะให้เจ้าริมลองความร้ายกาจของมันล้อม จบคำของเพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ยตวาดเสียงก้องนะเพียงเห็นลำแสงที่เป็นปริปักษ์ด้วยพลังทำลายล้างสองสายเนี่ยพุ่งยิงจากค่ายกลฟ้าดินจู่โจมใส่ตำแหน่งของเสี่ยวเหยียนปานสายฟ้าแลบ เห็นเพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ยสำแดงพลังแห่งค่ายกลอีกคำรบฝูงชนสีหน้าแปรเปลี่ยนหากปล่อยให้ลำแสงนั้นจู่โจมใส่ทุกคนตรงนี้น่าจะมีชีวิตรอดไม่เกิน5คน และเห็นลำแสงนะครับพุ่งแหวกว่ายเนี่ยดุจดาวตกเสี่ยวเหยียนยกมือขึ้นช้าๆแล้ว แต่อากาศเบาๆนิ่ง คอยหลังเสียงที่จบลงลำแสงสองสายที่จู่โจมมาทางเขาเนี่ยก็ชะงักนิ่งทันที ลำแสงหยุดลงที่พื้นหน้านะครับฝูงชนห่างออกไปไม่ถึง50ฟุตพลังทำลายล้างที่แผ่กระจายจากนั้นเนี่ยทำให้ฝูงชนเนี่ยหนังศีรษะชาค่ายกล บรรพการหลอมนภาข้าเป็นคนจัดสร้าง วิจารณ์ด้านระดับความแตกฉานเจ้ายังสู้ข้าไม่ได้เสี่ยวเหยียนเผยรอยยิ้มเฉยชาขึ้นแหงนมองเพลินมางบริสุทธิ์ที่ยามนี้เนี่ยสีหน้าอัปลักษณ์สุดขีดทางกล่าวเบาๆบัดซบ แรเห็นหนึ่งฉากนี้เพลิงมารบัวพิสุทธิ์เนี่ยสบถด่าอย่างเหลืออดทว่าเสียงด่าเพิ่งจบลงมันกลับค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเริ่มเสียอำนาจควบคุมค่ายกลทีละน้อย นะครับแล้วก็มีเสียงคือค่ายกลอัคคีขนาดใหญ่สองด้านสั่นสะท้านรุนแรงสุดท้ายเนี่ยเปลวเพลิง สีขาวนมเนี่ยฉีกพ่นจากค่ายกลเป็นสายๆยิงเข้าร่างเพลิงมารบริสุทธิ์แล้วคล้อยหลังเปลวเพลิงเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายเพลิงมารบริสุทธิ์ก็เสียอำนาจบัญชาค่ายกลโดยสมบูรณ์ จริงเหรียญเหล่าเซอร์ข้าขอสู้ตายกับเจ้า ปราศจากค่ายกลเพลิงมารบริสุทธิ์ดวงตาแดงเถือกทันใดนั้นเนี่ยมันย่อมรู้ถึงอานุภาพของค่ายกลเป็นอย่างดีหนำซ้ำถ้าปล่อยให้จิงเหลียนเหล่าเซอร์เนี่ยควบคุมสำเร็จจุดจบของมันก็คือไม่อาจเป็นอิสระจากการจองจำมันเบื่อหน่ายชีวิตที่แห้งแล้งเช่นนี้เต็มทนแล้ว เพลิงมารผานโลกา ร่างของเพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ยพองขยายอย่างรวดเร็วสุดท้ายกลายเป็นเปลวเพลิงมหาศาลนะครับอบอวลทั่วฟ้าดินพลังงานทั้งมวลในห้วงมิติผืนนี้ถูกอุณหภูมิร้อนจัดเผารมนะครับอย่างรุนแรง ขณะที่เพลิงมารบริสุทธิ์ระเบิดพละกำลังส่วนตัวออกมาเต็มพิกัดพลันมีผู้แข็งกล้าระดับกึ่งเทพยุทธคนหนึ่งเนี่ยหวีดร้องโหยหวนปานยุทธในกายจู่ๆลุกไหม้เส้นลมปานเนี่ย หยิกงอนะครับจนเปลี่ยนรูป เสียงกรีดร้องผู้แข็งกล้านะครับระดับกึ่งเทพยุทธคนนั้นดังอยู่ชั่วขณะตลอดทั้งร่างก็แตกกระจุยเป็นเถ้าอัฐิดำกองหนึ่ง ร่วงพูลงจากทะเลหินหนืดนะเบื้องล่างทว่าคนอื่นโดยรอบกลับมีเท้าเย็นเฉียบ เพราะภาพที่เห็นนี้นะพลังงานที่นี้เนี่ย ถูกเพลิงมารบริสุทธิ์เนี่ยแผดเผาทั้งหมดหากยังอยู่ตรงนี้ต่อไปพวกเขาคงจะหมดหนทาง เติมเขาเรียกเติมเต็มปานยุทธในกายเช่นนั้นเลย สุดท้ายจะมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือถูกคอกตาย ใครจะไม่อาศัยปานยุทธมาต้านทานอุณหภูมิสุดสยองของเพลิงมารบริสุทธิ์ต่อให้เป็นจือเหยียนก็ไม่มั่นใจว่าจะทำได้ฉะนั้นแล้วหากต้องการรักษาชีวิต ก็ต้องออกจากสถานที่ ปีศาจแห่งนี้โดยเร็วที่สุดหวดขณะทุกคนเนี่ยอกสั่นขวัญผวาเสี่ยวเหยียนสะบัดนะครับแขนเสื้อคาหนึ่งค่ายกลใหญ่มหึมาทั้งบนและล่างพันแสงเปล่งแสงสว่างวาบ เสียงเขาเรียกว่าเสียงสว่างบิดเบี้ยวนะครับแสงสว่างบิดเบี้ยว สุดท้ายกลายเป็นอุโมงค์สายหนึ่งรีบออกไปเถอะถ้าเพลิงมารบริสุทธิ์ระเบิดขึ้นมาพวกเจ้าไม่รอดแน่ ได้ยินเสียงแบบเฉยชาเสี่ยวเหยียนฝูงชนดีใจแทบพลั่งไม่เสียเวลาใคร่ครวญใดๆก็มีคนสำแดงท่าล่างนะครับ ยื้อแย่งกันโถมปาดไปที่อุโมงค์นั้นคุณหนูพวกเราก็รีบไปเถอะกูหนานไห่นะหันบอกควินเอ๋อที่มีอันตรายที่นี่เนี่ยอันตรายเกินไปใครก็คาดคิดไม่ถึงเพลิงมารบริสุทธิ์จะน่ากลัวถึงขั้นนี้ แต่พี่เสี่ยวเหยียนควินเอ๋อเนี่ยขมวดคิ้วแน่นกอกสายตามองเสี่ยวเหยียนเวลานี้อีกฝ่ายคล้ายถูกจิงเหลียนเหล่าเซอร์เนี่ยครอบงำสติหากจากไปเช่นนี้ใครสามารถรับประกันได้ว่าเขาจะไม่ทำอะไรเสี่ยวเหยียนไปก่อนเถอะวิตกไปก็เท่านั้นอยู่ที่นี่ช่วยอะไรเสี่ยวเหยียนไม่ได้สักนิด จิงเหลียนเหล่าเซอร์อาศัยร่างเขาปรากฏตัวขึ้นคิดว่าคงไม่ทำร้าย เขานะครับเราเฉินเนี่ยนิ่งคิดอยู่ครู่ขณะกัดฟันกล่าวเสียงเครียด พอฟังเสี่ยวเหยียนเนี่ยขบริมฝีปากเบาๆดวงตาฉายแววลังเลทิ้งเสี่ยวเหยียนไว้ในห้วงมิติที่ไร้ชีวิตชีวาแห่งนี้ตามลำพัง นางไม่วางใจสักนิด หนำซ้ำที่นี่ยังมีตัวอันตรายอย่างเพลิงมารบริสุทธิ์อยู่ด้วยขณะที่หลายคนเนี่ยกำลังรีรอนะครับเปลวเพลิงสีขาวนวลบนอากาศเนี่ยยิ่งโหมรุนแรงจนกระทั่งต่อมาตรงกึ่งกลางเปลวเพลิงนั้นเนี่ยเริ่มปรากฏสีชมพูขึ้นมาเล็กน้อย เปลวเพลิงสีชมพูเหล่านี้รวมตัวกันช้าๆจากนั้นเนี่ย บัวอัคคีนะประหลาดตาสีแดงสดดอกหนึ่งเนี่ยค่อยๆหมุนเอื่อยออกมา ภายหลังการปรากฏขึ้นของพัวเขาเรียกว่าบัวอัคคีสีแดงดอกนี้เนี่ยกระทั่งผู้แข็งกล้าอย่างกูหนานไห่ยังใบหน้าบวมแดงความรู้สึก รุ่นร้อนค่อยๆถ่ายทอดออกมาจาก ปานในกายคอยหลังนะครับว่ากำลังจะเขาเรียกว่ากำลังจะลุกไหม้ ไปวิกฤตคับขันไม่อาจนะครับประวิงเวลาต่อไปกูหนานไห่เนี่ยฉุดข้อมือควินเอ๋อแล้วปาดลากไปที่อุโมงค์ส่วนเหล่าเฉินเนี่ยมองดูเสี่ยวเหยียนที่ ยืนมือไพล่หลังนะครับอยู่ตรงนั้นอีกแววหนึ่งคอยกัดฟันแบบทะยานตามไปอย่างรวดเร็วแลเห็นเสี่ยวเหยียนไกลห่างออกไปทุกทีควินเอ๋อกลับบังเกิดความรู้สึกแปลกๆนางรู้สึกว่าเสี่ยวเหยียนต้องการนางผู้เสริมเมื่อกลับไปแล้วฝากบอกท่านพ่อด้วยวันนี้ควินเอ๋อขอเอาแต่ใจเพื่อพี่เสี่ยวเหยียนสักครั้ง ขบริมฝีปากแน่นควินเอ๋อนะครับสะบัดข้อมือดิ้นหลุดออกจาก การควบคุมของกูหนานไห่ตามด้วยยกฝ่ามือเนี่ยประทับบนหลังอีกฝ่ายนะครับพลังอ่อนนุ่มเนี่ยสายหนึ่งนะครับก็ส่งเขาเนี่ยเข้าสู่อุโมงค์ทันที เหตุพลิกผันกระทันหันนะครับเหนือความคาดหมายของกูหนานไห่อย่างเห็นได้ชัดด้วยเหตุนี้เขาไม่ทันได้ตั้งตัว นะครับก็ผุดเข้าอุโมงค์หายรับไม่เห็นเงาเจ้าเฮ้ย ดูแลเสี่ยวเหยียนให้ดีข้าจะรอพวกเจ้าออกมานะครับเราเฉินเนี่ย เห็นเช่นนั้นก็ร้องบอกตามด้วยหัวเราะแบบขืดคำหนึ่งร่างเนี่ยถลาวูบ โฉบเข้าอุโมงค์ไปนะครับเขาเนี่ยมั่นใจในตัวเสี่ยวเหยียน ช่วงเวลาหลายปีนะครับนี้มีความยากลำบากใดที่เสี่ยวเหยียนไม่เคยประสบพบพานครั้งนี้เขาจะผ่าฟันอุปสรรคสำแดงเช่นกัน รอเมื่อเหล่าเฉินเนี่ยร่วง เขาเรียกล้วงเข้าไปอุโมงค์เรียบร้อยอุโมงค์สายนั้นก็พันหายวับฟินเอ๋อเนี่ยหมุนตัวกลับมาตาคู่งามสะกดนิ่งบนล่าง ที่หยัดยืนสองไพ่เขาเรียกสองมือเนี่ยไพ่หลังไกลออกไปนั้นเปลวเพลิงสีทองค่อยๆ ม้วนตลบออกมาจากในกาย พี่สีเหยียนคราวนี้ควินเอ๋อจะอยู่เคียงข้างท่าน นะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับต่อไปเนี่ยน่าจะได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะถึงฉากเด็ดแล้วนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าของครับ